ทำมาตั้งแต่อายุยังไม่ถึง 25 ทำ พอดีมีปู่ย่าตายายไปเก็บมาก็เอามาทำสับๆให้หมูกินบ้างอะไรบ้างทำเป็นปุ๋ยเป็นอะไร ก็ไปเห็นต้นมันสวยๆ ก็เก็บมาตากแห้งแล้วก็มาสานตะกร้าใช้ ตะกร้าไม่มีแล้วตะกร้าเก่าๆ เมื่อก่อนยังเก็บไว้อยู่แต่นี้ไม่มีแล้ว ก็เอามาทำเป็นตะกร้าเป็นอะไร พอดีช่วงก่อนมันยังไม่มีเทศบาลหรืออบต.เนาะ จากนั้นก็มีอบต.มีอะไรขึ้นมา เขาก็ มาส่งเสริม พากลุ่มชาวบ้านเนี่ยทำว่าอาชีพเนี้ยไปเอาผักตบมาตากแห้ง ยังไม่อบนะสมัยก่อนอบตากแห้งกว่าจะแห้งเนี่ย โน่นอ่ะ10 วัน กว่ามันจะแห้งนะ10 วันอะไรเนี่ยแล้วก็เอามาตัดมาทำเป็น ของใช้ แม่เริ่มทำมาตั้งแต่ปี 27แล้วมาตั้งกลุ่มเอาปี 2543 ก่อนที่จะมาตั้งกลุ่มไป เขาส่งไปเรียนที่ศูนย์ศิลปาชีพบางไทร ปี 35 จากนั้นก็กลับมาตั้งกลุ่ม 2543 ก็มีอยู่ประมาณ20 กว่าคน 20 กว่าคนแล้วก็มารวมกลุ่ม พอดีปี 44 เขาก็มีโอท็อปก็สมัครเข้าโอท็อป พัฒนาชุมชนก็เลยส่งเสริมด้านการตลาดการอะไรให้พาไปอบรมพาไปขายพาไปทุกที่เขาให้ไปทุกที่ผักตบเราก็เอากวานพะเยาเมื่อก่อนเยอะเยอะมาก ไปไหนเขาก็บอกโอ้ผักตบกวานพะเยา มองไปทางไหนก็มีแต่ผักตบ ที่ เมื่อปี59 เขาเลือกเป็นตัวแทนไปรัสเซีย ไปสาธิต ไปเป็นตัวแทนของประเทศไทย ดีมีไปอยู่9จังหวัด9ผลิตภัณฑ์ไทยไปรัสเซียจากนั้นมาก็เริ่ม สินค้าก็เริ่มเด่นขึ้นมา หลายผลิตภัณฑ์มีทั้งรองเท้ามีทั้งหมวก ทำหมดทุกอย่าง ขายดีที่สุดก็จะเป็นเนี่ยครึ่งวงกลม เขาถูกใจอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เขายังคิดไม่ออกว่าเขาถูกใจอะไรความจริงแบบกระเป๋ามันก็เหมือนกันคล้ายๆกัน มีอำเภอเมืองมีอยู่13ตำบลแต่ทำกระเป๋าอยู่9ตำบล มีทั่วไป บางทีเขาก็ถูกใจ บางทีก็ด้านฝีมือ ของเราราคา แม่จะไปเมืองทองทุกรอบ เป็นคนออกตลาดให้กลุ่ม ให้เขาทำจะไม่ให้มันอยู่นิ่งเฉย เขาให้ไปที่ไหนเราก็ไป เสน่ห์กระเป๋าแบบนี้ เขาก็คงคิดว่าเป็นฝีมือหรือว่า ภูมิปัญญา